ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมน บ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่เลยครับผม แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มครับแล้วก็ตำแตง มามาพี่น้องว่าอะไรยายห้างครับผม กวนตรวจๆเลยพี่น้อง อืม เพิ่งเฮ็ดแล้วหันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนัวๆนำกันครับ อืม เข้ากันครับพี่น้อง อืม กินร้อนๆมีแห้งท้องยาวๆพี่น้อง ขออนุญาตเว้าค่อยๆหน่อยเด้อครับมันดึกแล้ว <laughs> ถ่ายคลิปตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าพี่น้อง ว่ามากินร้อนๆคือเป่าติ <laughs> มันจะลวกปากครับผม จวดจานอีหลีพี่น้อง เลิกงานมาฮอดหลับไปแล้วนะพี่น้องตื่นหนึ่ง <laughs> ลุกขึ้นมาเฮ็ดคลิป อาทิตย์ที่แล้วบ่ได้ เฮ็ดคลิปตั้งสี่ห้ามื้อแหม สิเฮ็ดหยังทำหยังอย่ารอเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเดะ อืม มาเด้อครับแซ่บๆนัวๆนำกัน <laughs> ว่ากินอยู่เขาว่ากินข้าวอยู่คือท้องคือฮ้องเนาะ อืม <laughs> เอาขอนท้องไวๆ หน่อไม้ส้มก็เอามาแต่บ้านพี่น้อง บ่เบิดง่ายหรอก <laughs> เอามาหลายคัก ขอเบิร์ดเหลือถุงหนึ่ง เบิร์ดในหนึ่งเขาเองครับมัน ซื้อเพิ่นมา บ่ได้มาไว้ <laughs> แต่มามากับเพื่อสิได้หนึ่งติเด็ก แกงปลากระแซ่บพี่น้องพี่น้อง แต่หาสู่ปลาบ้านเฮาบ่ได้เนาะปลาธรรมชาติ กินกระว่างกลางเอาไป อืม ปลาเบิดละบัด <laughs> อิ่มพอดีพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน แกงปลาใส่ หน่อไม้ส้มนะครับผมแล้วก็ตำแตงให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้ามักคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมด้วยเด้อครับพี่น้อง สิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม